ลมเย็นๆพัดผ่าน ฉันเห็นเด็กผู้หญิงผมยาว นั่งอยู่บนชิงช้าเก่าๆ ในสวนสาธารณะร้าง ตอนตี 3 เสียงโซ่ดังเอียดอาดเบาๆ น่าขนลุก เธอไม่ขยับ แค่นั่งนิ่งๆ หันหลังให้ฉัน ผมยาวสยายปิดหน้า ฉันพยายามมองให้ชัดขึ้น แต่ยิ่งมอง ยิ่งรู้สึกเหมือนมีใครจ้องอยู่ หนู หนูเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันถาม เสียงแผ่วเบา กลัวว่าจะทำให้เธอตกใจ ทันใดนั้น เธอก็หันมา ช้าๆ ดวงตาแดงก่ำ จ้องมาที่ฉัน อยากเล่นด้วยกันไหม เสียงของเธอแหบแห้ง เหมือนเสียงกระซิบของลม ฉันรีบวิ่งหนี ไม่หันหลังกลับ รู้แค่ว่าฉันจะไม่กลับไปที่สวนสาธารณะนั้นอีกเลย เพราะบางครั้ง สิ่งที่อยู่ในความมืด ก็ไม่ควรถูกรบกวน